On the outside.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพี่ไตตั้นรถอีแต๋นซิ่งคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแหละครับพี่น้องครับ ครับไอ้คลิปนี้ผมก็สิว่ามาให้ปุ๋ยทางใบมันสำปะหลังครับ
Okay.
มันสำปะหลังที่ผมมาให้ปุ๋ยทางใบมื้อนี้มีอายุได้3 เดือนครับพี่น้องครับ ครับคลิปนี้ว่าสิบ่เฮ็ดยาวครับก็แค่มาให้ปุ๋ยทางใบเนาะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ผมจะสิมี ตัวมาทดสอบให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับว่าสิเป็นอีหยังครับ ครับ
Okay.
ก็เรื่องอุปกรณ์มื้อนี้ก็สิมีนี่ครับถังแบตเตอรี่ <coughs> แล้วก็ถังน้ำครับพี่น้องแล้วก็ตัวให้ปุ๋ยทางใบครับหรือว่าฮอร์โมนนี่นะครับ แล้วมีพิเศษอีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งได้มาครับพี่น้องครับ สารจับใบครับตัวนี้ลิตรละ390 บาทครับที่ผมสั่งมาเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเบิ้งครับว่า มันเป็นของไอ้ยี่ห้อใดของบริษัทใดครับ
Okay.
ก็ไป search หาเบิ่งเอาเนาะครับพี่น้องครับ ผมก็บ่อยากนั่นเว้าไปหลายครับเดี๋ยวสิว่าโฆษณาสินค้าอีก ครับส่วนการแต่งกายก็แต่งให้มันรัดกุมครับพี่น้องครับกางเกงขายาวเสื้อแขนยาวครับแล้วก็มีนี่ครับ
Okay.
ผ้าปิดจมูกหรือว่าเมียเท่านี่แหละครับ ครับก็เพื่อบ่เป็นการใช้เวลาครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไอ้ มันอายุ3 เดือนของไอ้มื้อนี้เนาะครับว่ามันสูงส่ำใดแล้วเนาะครับเนาะ ครับไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับพี่น้องมันสำปะหลัง3 เดือนสูงมาสูงเบิ่งเอาครับนี่เปรียบเทียบความสูงครับนี่ครับเบิ่งเอารถ บ่รู้ว่ามันสิลงหัวมันสิเป็นไงครับมันขึ้นต้นคักแต่บ่ครับนี่ ครับเดี๋ยววันผมสิไปทดสอบสารจับใบเบิ่งเนาะครับพี่น้องครับครับไปรับชมกันเลยครับ ครับผมก็สิมาทดสอบนะครับเนาะ กะ ใบไม้ทั้งสองใบนี้ก็สิมีแต่ฮอร์โมนเนาะครับท่านนี่ใส่สารจับใบครับเดี๋ยวผมจะลองใส่สารจับใบ ใบใดใบหนึงเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสิใส่ใบฝั่งขวามือกันแล้วกันเนาะครับนี่ครับใบนี้ครับ
Okay.
ใบนี้ผมสิบ่ใส่เนาะครับเนาะอันนี้คือมันบ่กิ่งมาใส่เลยครับนี่มันสิอยู่ไหนมันก็อยู่จังซั่นนี่ครับพี่น้องครับ แล้วผมสิทดสอบใส่ใบข้างขวาเนาะครับเนาะ มันครับมันสิเลียนเลยครับพี่น้องครับ สมกับโฆษณาเนาะครับพี่น้องครับ คือไอ้พืชสามารถกิน ไอ้ฮอร์โมนที่เราฉีดไปได้เลยเนาะครับเนาะมันสิซึมเร็วนะครับพี่น้องครับ ครับอันสำหรับภารกิจการมาให้ปุ๋ยทางใบของผมมื้อนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ ก็ผมก็ไปฉีด มาอีกแปลงหนึ่งอยู่หน้าครับแต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายพี่น้องในเบิ่งครับผมมาถ่ายอีกแปลงหนึ่งครับมื้อนี้ก็มีฉีดอยู่2แปลงครับแปลงละงานแหละครับพี่น้องบ่หลายครับ
Okay.
ครับก็ผมก็อยากแนะนำคือเก่าแหละครับคือให้ฉีดเวลาตอนเช้านะครับ เพราะว่าปากใบพืชมันสามารถ รับไอ้แนวที่เฮาฉีดไปให้ได้ดีกว่ากัน กว่าเวลาอื่นนะครับ ครับก็เนี่ยครับ มันหมอกมันหลายครับต้องไปเสียผมเปียกครับพี่น้องครับหมอกหลายผมเลยแนะนำตัวนี้ครับสารจับใบ มันจี จับใบได้เร็วครับคือฉีดปุ๊บจับเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าคันเฮาฉีดปกติมันก็สิ แม่นหมอกหลายมันก็สิไหลลงไปน้ำนะครับไหลคือมันสิไหลลงจากใบก้อนนั่นเห็นไหมครับ ส่วนมันสิสังเคราะห์แสงเนี่ยก็ประมาณ3 ชั่วโมงครับประมาณนี้ครับแต่ว่าคันตัวนี้ปุ๊บมันสิฉีดแล้วมันสิสามารถดูดซึมซับเข้าไปได้เลยครับตัวนี้ตัวสารจับใบนี่ครับ ครับอัน คลิปนี้ก็คงสิบ่มีหยังหลายครับก็แค่มาให้ปุ๋ยทางใบเนาะครับเนาะก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะฝากกดติดตามมานำคือเก่าเนาะครับเนาะครับคลิปนี้ผมก็สิไว้ส่ำนี้นะครับผมก็สิเตรียมตัวกลับบ้านเนาะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ